ไปเด้อ แอดไปนำให้เลย เอ้ย ข่อยเด้อ ว่าซั่นครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้ก็ต้องได้มาครับพี่น้อง โค้งสุดท้าย รูปแบบแนวทางคนนอนป่า หลังจากชุดต่องวดให้มา 95 และ 08 โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันไปพี่น้องเอฟซีทุกท่าน เขาไปเว้าไปจากับคนนอนป่าครับ พอดีมาช่วงนี้พี่น้อง เสียงรบกวนบ่ค่อยมี เพราะว่าเขาจะพักเที่ยง ถ้าแม่นมื้อใดมาที่เป็นเว้นแน่ก็คือเพิ่นทำงานกันอยู่พี่น้อง แต่แอดเองมาไปหาเพิ่นอยู่นะ ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้ลงนาไปปานใด เนื่องจากฝนมันตก หม่องอยู่หม่องเซาก็บ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้องเอฟซี นอกจากมื้อใดลาวสิไปนอนเอาเลข ลาวก็จั่งสิไป รูปแบบแนวทางชุดต่องวดให้มาก็คือ 95 และ 08 แล้วบางคนสุดท้ายครับพี่น้อง หลายคนหลายคนจับตา <coughs> โค้งสุดท้ายคนนอนป่า เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นคือให้ 63 60 63 93 60 90 เขาเต็มๆ ที่ 36 ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ 36 39 60 69 เอ้ย 60 90 วันนี้โค้งสุดท้ายมื้อนี้มันหย่อใส่หม่องเดียวเลยครับ รูปแบบแนวทางคนนอนป่าครับพี่น้องเอฟซี ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วครับพี่น้อง ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้ว เหลือเวลาอีก 2-3 วัน วันนี้ก็ 30 31 วันที่ 1 เหลือเวลาอีก 2 วันครับพี่น้อง วันที่ 1 สิงหา 2567 โค้งสุดท้ายคนนอนป่าครับ เขาไม่ว่าไปจากับคนนอนป่าครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้วเด้ พักเที่ยงพอดี
แม่นครับ พักเที่ยง
โอ้ บ่ได้ออกไปนาช่วงนี้
บ่ มาเฮ็ดงาน
ฮะ รู้สึกจังไงพี่น้อง แล้วมันคือใจกัน มาเฮ็ดงานจิ
มาเฮ็ดงาน
โอ้ หันไป
ก็มีพ่องูใหญ่ตัวหนึ่งมาหาครับ
งูใหญ่มาหา
มันสิกัด แต่กัดบ่ถืกเลยโดดขี่คอมัน
มันสิโดดกัด
เออ มันสิกัด
แต่ว่าหากกัดบ่ถืก
เออ เลยขี่คอมัน
สู้กันบ่ หรือว่าขี่
ก็ขี่คอมันเลย มันก็บ่สู้ เลขอยู่บนหัวน่ะ 87 น่ะ
ฮะ
เลขอยู่หัวน่ะ 87
เลขอยู่หัวงูน่ะ โอ้ ฝันพี่น้องฝันเลย ขี่ข้องูใหญ่ ขี่ข้องูใหญ่บอกอย่างใหญ่เลยจิ
ใหญ่เลยแหละ
เลขอยู่หัวใน78จิ
แม่น
พี่น้อง
887หัวน่ะ
87จิ
แม่น แล้วกลับออก
อันนี้เป็นชุดต่องวดพี่น้อง 80 87 78 ตัวเดียวกันตัวเนาะ
เออ แม่น แม่นครับ
เห็นอยู่ตัวใดกับ87
87
พี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง รัก8 2ตัวแล้วพี่น้อง นี่80 87 95 95ได้มาได้ใส่ก่อน
95นี่ เลขเจ้าของฝันเนาะไม่ได้ฝันมัน
ฟันถึงจะต้องวัดไปเจ้
ครับ ต่องวดตั้งแต่แรก แม่นแต่ขี่มอไซค์คันฝันว่าขี่มอไซค์คัน
ขั้นเจ้าดิ
เก่า
ขั้นเนี่ยหมานหมานเนี่ยพี่น้อง
คันออกอยู่
เอาขั้นออกรู้ๆนะ ขั้นวัด ดูยังกับ80 90นั่นบ่
แม่นครับ บ่คันนั้น095
ขั้นไหน095
อีกคันหนึ่ง890
เออ พอดีดีได้รถเราพี่น้อง บ่ขั้นหนึ่งกับขั้นหนึ่งสองขั้นออกบนอย่างไรเจ้
สองคัน แม่นครับ
พอดีมาพักเที่ยงก็เลยมีโอกาสจะบอกได้จากันพี่น้อง เสียงก็เงียบเลยจะหน่อย
แม่นครับ
ที่เขาที่น้ำแล้ววะ
กินแล้วครับกินมากมากนี่ครับ
อ๋อ
นั่นครับ
กินข้าวแล้วก็มานอนพัก
แม่นครับ
เขาพอดีมา95 80 87
ครับ
สามตัวสามคู่ขอหลอด มี
คิดว่าน่าสิสูงอยู่แหละงวด
ฮะ
คิดว่าน่าสิสูง
น่าจะสูงเลยสิ
แม่นครับแต่บ่รู้ว่า มันจะไปออกตัวใด
แบบเป็นแค่แนวทางเนาะ
ครับ
เขาเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC เท่านั้น ก็คือ 95
ใส่97ไปนำแน่
97พี่น้อง
เออนั่นเป็น4ตัว นั่นแหละ มีส่ำนี้แหละที่ให้
เลขระวังคือพี่น้อง FC อันตรายขนาดเด้
อืม อืม
แม่นว่าแต่เลขระวังยามใดนี่อันตรายเท่า
แม่น แล้วก่อนหน้านั้นนั่นฟันสามคืนว่ามีคนบอกไปเอาลูกแก้ว
เอาลูกแก้ว
เออว่าสิได้ลูกแก้วมีคนเอาลูกแก้วมาให้ พอดีไปตกปลาได้ลูกแก้วอีหลีลูกใหญ่เลย
ในฝันน่ะ
บอกความจริงเลยได้
ความจริงได้เลย
ในฝันน่ะฝันสามคืนซ้อน มาได้ไปพอดีไปตกปลาความจริงเนี่ยได้อีหลี
เออ เออ ลูกแก้วอีหลี
เออ
ไอ้ยา
ไปเห็นบ่
ลูกแง่มันไหน
โอ้ยใหญ่แล้วเนาะ แก้วของบ่คือแก้ว
ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งน้ำเพิ่นเพิ่นเอามาเบิ่งพี่น้องอุ้ยเราได้ของศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
ใหญ่
ไปเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง
ได้อยู่ในห้วยน้ำมันลง
เออ
ไปได้อยู่ในห้วยเลยลำห้วยห้วยใหญ่เลยล่ะ
เออ
แล้วก่อนหน้านั้นฝันว่าสามคืน
ฝันว่าได้ลูกแก้ว
แม่นครับผมมาได้ดี
โอ้แก้วเสด็จแก้วเสด็จพี่น้อง บ่ได้นั่นบ่ได้ง่ายๆพี่น้อง FC
อืม
แต่เพิ่นบ่ให้บ่ได้เลยล่ะ
ก็เลยอัญเชิญเพิ่นมากลับบ้านมาอยู่นำเจ้าของ
อ๋อ โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ให้บ่ได้เด้พี่น้อง FC ของแนวนี้เนาะ
ก็บ่รู้นะว่าเป็นอีหยังแต่ว่ามันคือแก้วก็บ่แม่นแก้วจังซี่นะ แต่คนย่างไปย่างมาบ่มีไผเห็น
อืม
แต่ว่ามีคนตกปลากัน3-4คนบ่มีไผเห็นย่างข้ามไปข้ามมา อันนี้เลี้ยวไปคือแสงสะท้อนคือแสงออก ก็เลยย่างไปว่าลูกแก้วบ่คือมันอีหยัง
โอ้
เป็นลูกแก้วอีหลีในขี้ตมไปมาล้างว่า
ถ้าเพิ่นบ่ให้บ่ได้เด้พี่น้อง FC เนาะ
แม่นบ่
อันนี้ก็แสดงว่าเป็นของเราเพิ่นจะให้นะพี่น้อง
อืม
เพิ่นจะคืนให้ว่าลูกแก้วนี่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งสิบ่ไปพ้อในน้ำอะนะ
น้ำห้วยหลวง
อืม
ห้วยหลวงห้วยใหญ่นั่นล่ะ
โอ้พี่น้องคุณ ปะโทปะโทปะโท
งามบ่
โอ้ ต้องเอิ้นแก้วเสด็จพี่น้อง นี่พี่น้อง ไปได้มาง่ายๆเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นมันเป็นของเจ้าของเพิ่นบ่ให้เด้อ
อืม
ไปพ้ออยู่ห้วยหลวงเลยติ
ในห้วยหลวงแต่ก่อนหน้านั้นฝันมาสามคืนแล้ว
ฝันเกี่ยวกับลูกแก้วน่ะ
เออว่ามีคนจะเอาแก้วเอาหยังมา
อืม
เอาลูกแก้วมา
แล้วก็ได้อีหลี
ได้
โอ้แสดงว่าเป็นของเราพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่แม่นของเรา คนต่างรถต่างหลายบ่เห็นเลยติ
แม่นครับก็ย่างไปย่างมาอยู่ก็ย่างตามไปตามมาบ่เห็น
อืม อ๋อแสดงว่าเป็นของเพิ่นอีหลีพี่น้อง FC ของรักษาเพิ่น เพิ่นได้ขึ้นมาแล้วตัวเดี๋ยวสิเอาขึ้นห้างขึ้นนั่นตัว อันเชิญตัวเนาะเชิญมาแล้วก็เป็นของเพิ่นเพราะว่าเพิ่น ถ้าบ่แม่นของเพิ่นเฮ็ดจังได๋ก็บ่เห็นพี่น้องคือแอดคือกันแอดเคยได้คือกัน
อืม
แอดของแอดแต่ว่าหากบ่ได้เป็นไสนั่นนี่เป็นคือก้อนอิฐนี่แต่ว่าต้องส่องเบิ่งตัวนั้น ต้องส่องเบิ่งจังสิเห็นเป็นคือสีเขียวมรกตจังซี่นะ อันนี้ใสปิ้งเลยพี่น้อง FC ถ้าบ่แม่นของเราเราก็บ่ได้เขาเอิ้น เอาง่ายๆว่า ถ้าความเชื่อเนาะก็ลูกแก้วพญานาค ถ้าบ่เกี่ยวกับเรื่องมื้อนี้บ่แม่นของของเราก็สิบ่เห็นบ่ได้อะนะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับขอบคุณคนนอนป่าครับพี่น้อง FC ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะ
เป็นของสิริมงคลแม่นบ่
แม่น ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนี่เป็นรูปแบบแนวทางครับ คนนอนป่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง ชุดต่องวดมา 9580 โค้งสุดท้ายเพิ่มเติมมา 8797 ครับพี่น้อง หลายคนก็รอคอยตัวเลขแนวทางจากเพิ่นนี่แหละ เพราะว่าคนผู้นี้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง งวดที่ 11 ครับพี่น้อง สำหรับงวดที่ 10 มันผ่านไปแล้ว งวดเมื่อกี้ 36 ฝากไว้เป็นแนวทางครับ คนนอนป่าก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ มื้อนี้พอดีเพิ่นพักเที่ยง ก็ได้รูปแบบแนวทางฝากตอนพี่น้องเอฟซี ตัวอันตรายพี่น้อง ตัวอันตรายเพราะว่าหลายหม่องหลายเทื่อแล้ว ถ้ามีเพิ่มเติมมาแนวนี้มักจะเป๊ะโลดนะ แต่ว่าผู้ใดมักตัวใดก็ไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ รูปแบบแนวทางคนนอนป่า หาโชคหาหมาน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับ พี่น้องเอฟซี เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ